สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานมีใครได้เทรดทองกันบ้างอะโห จะบอกว่าแผนเนี่ยมาตามแผนเป๊ะมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาดูนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยเป๊ะยังไงนะคะ และวันนี้จะเทรดยังไงต่อค่ะเอาละค่ะทุกคนมาค่ะมาดูกราฟกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นทองคำนะคะใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานที่ฟิล์มวางแผนเทรดให้กับทุกคนเนาะก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาใช้ supply zone นี้เป๊ะมากเลยนะคะ อาจจะมีลื่นทะลุโซนไปนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปิดกลับลงมาอยู่ใต้โซนได้นะคะ แล้วก็ทุบแรงมากนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อวานเนี่ยมีข่าวนอกตารางหรืออะไรหรือเปล่านะคะ ตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ราคาเนี่ยทุบลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เทรด sell นะคะ ที่ supply zone ชุดนี้นะคะ ก็น่าจะได้กำไรกันไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ sell ชุดนี้นะคะ ไม่ทันนะคะ ก็น้องใจดีนะคะ ยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ให้เราสามารถเทรดได้นะคะ นี่มีใครเห็นไหมชุดนี้ก็สวยมากๆนะคะ นี่ pattern นี้เลยนะคะ คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใครไม่รู้จัก คิว เอ็ม เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็น pattern ที่เจอทุกวันและทำเงินได้จริงนะคะ แบบว่าเฮ้ย win rate เนี่ยโคตรดีนะคะฟิล์มอยากให้ทุกคนอะถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาเทคนิคที่เอาเป็นแบบท่าไม้ตายของตัวเองเลยอะฟิล์มแนะนำเลยอันเนี้ย work มากแล้วก็ง่ายสุดๆเลยนะคะ อาจจะลองไป backtest ดูก่อนนะคะ pattern เนี่ยทั้ง คิว เอ็ม buy คิว เอ็ม sell นะคะ เอาแบบ time frame หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นหลักนะคะ แล้วเราก็ backtest กราฟเลยค่ะ เจอ pattern เมื่อไหร่อะลองวางไม้เข้าเทรดดูซิว่าผลเป็นยังไงนะคะ ชนะหรือแพ้ชนะหรือแพ้อย่างเงี้ยค่ะ run ไปเรื่อยๆ backtest ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าเฮ้ย win rate มันโคตรดี แล้วไม่ได้ใช้ได้เฉพาะทองคำนะคะ ใครเทรดดัชนี ดี อี สามสิบ ยู เอส ร้อยนะคะ ลองย้อนกราฟดูเลยค่ะ เมื่อวานเนี่ยก็เป็น คิว เอ็ม เหมือนกันนะคะ แล้วแบบโหราคาพุ่งสวยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ buy มาทั้ง ดี อี ทั้ง ยู เอส ร้อยเนาะ สวยมาก ๆ เลยจริง ๆ นะคะ เป็น คิว เอ็ม buy ทั้งคู่เลยนะคะ นี่ชี้เป้าให้แล้วทุกคนลองมาย้อนกราฟดูนะคะหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป ฟิล์มเชื่อเลยว่าแค่นั้นอะเทคนิคเดียวอะทำให้คุณสามารถที่จะเทรด และก็พอร์ตโตได้อย่างยั่งยืนแน่นอนนะคะ ขอแค่เอา pattern นี้ไปฝึกฝนนะคะ ไป backtest นะคะ ให้เป็นภาพจำนะคะ แล้วก็ให้เปิดกราฟมาปุ๊บเห็นเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการใช้ pattern นี้นะคะ ฟิล์มเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้นะคะอ่ะนี่เลยนะคะก็จะเป็น pattern คิว เอ็ม นะคะอ๋อถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จัก คิว เอ็ม นะคะ สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ฟิล์มอัดคลิปไว้ให้ทุกคน สอง คลิปแล้วนะคะ คิว เอ็ม เนี่ยนะคะฮิตมากๆนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาแบบว่าเฮ้ยใช้ได้ดีมาก win rate ดีมากนู่นนั่นนี่นะคะ หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะ ใน YouTube ของเรานะคะ Bravo Trade Academy นะคะ ก็เข้าไปใน playlist คลังความรู้นะคะ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่แค่เรื่อง คิว เอ็ม นะคะ เป็นเทคนิคนะคะที่ฟิล์มเอามาแบ่งปันเล็กๆ น้อยๆเนาะสามารถที่จะใช้ทำเงินได้นะคะ โอเค นี่เลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ทองคำเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่ คิว เอ็ม Sell นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้วันนี้จะเทรดยังไงต่อดีนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขอจะย้อนไปดูใน time frame day กันก่อนนะคะ ว่าแท่งเทียน day เมื่อวานปิดยังไงนะคะ โอ้โห ทุกคนดูนะ แท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยปิดแดงนะคะ ทุกคน โอ้โห ไม่ค่อยมีแรงซื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ demand เนี่ยก็ยังอยู่นะคะ เหนียว อึดถึกทนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโซนบนเนี่ยความแข็งแรงอาจจะไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่วันนี้ราคาจะลงมาถึงโซนล่างนะคะ อาจจะลงมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ได้นะคะ ยิ่งโอ้โหแท่งแบบเมื่อวานปิดแดงแบบนี้นะคะ ยังไม่มีลักษณะอะไรเลยที่จะบอกว่ากลับตัวนะคะ ไม่ได้เป็นแท่งเทียนกลับตัวใดๆนะคะ ก็มีโอกาสที่วันนี้จะลงทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป้าหมายวันนี้มองไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะลงถึงสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะ buy ถามว่าเฮ้ยมันยังอยู่ใน demand นะยัง buy ได้ไหมยัง buy ได้ค่ะ แต่ให้เรารอ confirm นิดนึงนะคะ ก็จะเป็น pattern นี้นะคะ ที่พิมพ์วาดให้กับทุกคนทุกวันเลยนะคะ สีม่วงอันนี้นะคะ จังหวะแรกจังหวะเนี้ยเราจะต้องใช้ความเกรี้ยวกราดในตลาดนิดนึงนะคะ จะต้องใช้ความรู้นิดนึงในการเทรดจุดกลับตัวแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่แม่นจริงอ่ะ เรามีโอกาสที่จะโดนลากไปได้นะคะ กว่าราคาเนี่ยจะกลับตัวขึ้นมา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ความรู้ในเรื่องของอ่า bullish นะคะ เราจะ buy เนาะ ต้องเป็น bullish classic divergence นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแท่งเทียนกลับตัว หรือจะเป็น คิว เอ็ม buy ใน time frame เล็กๆ อะไรก็ได้นะคะ มา confirm จุดแรกจุดนี้เนาะ แล้วให้เก็บกำไรสั้นๆก่อนนะ ถ้าเกิดว่าราคามันเด้งขึ้นมา แล้วมันไม่ชนะ swing high ก่อนหน้าแบบเนี้ยทุกคน เราต้องรู้แล้วนะว่าเฮ้ยต้องเก็บก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงต่อแบบนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยราคาขึ้นมาแล้วโอ้โหแรงซื้อดีมากนะคะ ชนะ swing high ก่อนหน้าขึ้นมาได้แบบนี้ เราจะได้ pattern ถัดไปในการเทรด buy นั่นก็คือ คิว เอ็ม buy นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้เลย สำหรับใครที่รอ buy นะคะ รอภาพตามนี้นะคะ ตามสีม่วงแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ เคลียร์นะคะสำหรับแผน buy ทีนี้ค่ะ หน้าเทรด sell เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่ทุกคนเห็นไหมว่า โอ้โห เทรนด์เนี่ยเป็นขาลงมาเรื่อยๆ เรา sell กันมาตลอดทางเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าจะกลับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังคงหา sell กันต่อไปนะคะ เราลองดูซิว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจในการเทรด sell นะคะ แน่นอนนะคะ ก็จะมีโซนนี้นะคะที่เป็น Rally Base Drop นะคะ แล้วก็โซนนี้จะอยู่แถวแถวราคา หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ ต้านนี้ก็ใช้ได้นะคะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแถวเนี้ย เราสามารถที่จะรอ confirm เพื่อเทรด sell ได้นะคะ ก็ให้เรามัดระวังทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมแหละ ทั้ง buy ทั้ง sell ตอนนี้ เพราะมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งมากเลย จะ sell เนี่ยก็ใกล้ demand เหลือเกินประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้รอ confirm ทุกโซนเลยละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดในวันนี้นะคะ พอย่อยมาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยโซนเนี้ยที่เราเทรดกันเมื่อวานเนี่ยราคาเนี่ยมันลื่นทะลุไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้ drop base drop ตรงเนี้ยไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกคนถูกเสียบไปเรียบร้อย มันเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แทนนะคะ ก็จะกลายเป็น rally base drop เป็น supply ชุดใหม่นะคะ ตรงนี้แทนเนาะ ซึ่งชุดเนี้ยก็ ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอ confirm ก่อนนะคะ แล้วเราก็เทรด sell กันในชุดนี้นั่นเองนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หรือถ้าเกิดว่าราคาไม่ขึ้นมาหา supply สองโซนนี้ เราก็แค่รอให้เขาสร้าง supply ใหม่ค่ะ เหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ยค่ะ ราคาเนี่ยที่ฟิล์มบอกใช่ไหมว่าเอ้ยมันไม่ค่อยมี supply ไหนสวยๆเลย แต่มันสร้าง supply ใหม่ให้เราเห็นแบบนี้เราสามารถที่จะเทรด sell ต่อได้นะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาสร้าง supply ใหม่นะคะ อาจจะเป็นขึ้นมาแล้วทำเป็น คิว เอ็ม sell อย่างเงี้ย อ่ะ ก็ sell ต่อนะคะ หรือเป็น supply zone ใหม่นะคะ อย่างเช่น drop base drop ชัดเจน imbalance แข็งแรงแบบเนี้ยเด้งขึ้นมาเราก็ sell ต่อลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ หน้าเทรด sell ยังคงเป็นหน้าเทรดหลักแล้วก็ได้เปรียบอยู่นะคะ อย่าลืมเนาะ เพราะฉะนั้นเทรดทองวันนี้นะคะ แผนก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแผนเทรดทองในวันนี้นะคะ ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เองนะคะ เมื่อวานเนี่ยราคาไม่ค่อยไปไหนไกลนะคะ กรอบโซนเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเป็นกรอบโซนเดิมอยู่นะคะ เพียงแค่เรารอนะคะ ให้ราคาเนี่ยกลับเข้ามาหาโซนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเข้าเทรดแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ฟิล์มแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมเรียนฟรีอะไรต่างๆนะคะสำหรับ Bravo นะคะ ก็ใครสนใจสามารถที่จะทักสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีน้องๆแอดมินที่น่ารักนะคะ คอยตอบทุกคนอยู่ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ